เนี่ยเดินมาหา
บางรอน
สวัสดีครับ
ผมหน่อย
บางรอน
อ่า
คลิปนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอย
เสียรอนเสียรอน
ใครใครจะอยู่ฝั่งเชียร์รอนเนี่ยรบกวน
นะครับสำหรับคู่เอก
อ่ายกมือเลยครับ
เดินมาหาหน่อย
ของสนามเจ้าเงาะ
ใครอยู่
เออ
วันนี้นะครับ
เสียรอนยกมือขึ้น
วันที่ 18
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายทางพรสุภาเนี่ยผมจัดตามคิวก่อน
ตุลา 2568 นะครับ
มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ก
ครับ
็
โอ้โห
กำลัง
ศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก
พยายามอย่าเดินเข้าไปใน
ดิวคนขับครับว่ากติกาแบบไหน
พยายามอย่าเดินเข้าไปในที่เราโค้ชแท็กแล้วนะ
จะเล่นเป็นรันต่อรันหรือเล่นสองในสามเลยก็ได้นะฮะ
ยังไง นะครับ
อ่า
เพราะล้อกลมๆผมไม่รู้หรอกใครเร็ว
ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะ
อย่าลืมไปนะชิงไฟด้วย
อ่า
เออ แรงกดดันมันมีให้เห็น
โอ้โหวิ่งมานึกว่าเตีย
เราตกใจ
อ่าตอนนี้เขากำลังตกลงกันเรื่องเดิมพันครับ ว่าฝั่งไหนฝั่งไหน
อะไรนะ อ๋อ
อ้าวเท่าไหร่พี่ฮะขอฟังละพี่อยากได้ราคาไหนพี่เอ่ยมาก่อนดีกว่าเออเออพี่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 ต้องพูดมาผมเอ่ยไม่ได้ผมคนกลาง เออ
เสียเอามาอีกแล้วโอ้โห
พี่พี่อยากลองราคาไหนอ่ะ
โอ้โหกูนี่กูเดินมานี่กูนึกว่างานคอนเสิร์ตที่ผายมึงมาดูอะไรกันเนี่ย
เออ ลองห้าหนึ่ง
เยอะแยะเลยแต่เดียว
ห้าหนึ่งลองหนึ่ง
ร้านต่อรัน ร้านต่อรันมาแล้ว
ผมว่ามันมันแรงไปนิดนึง
วันนี้สนามแตกไหม
เออ
โลโลอยากสวัสดีพี่น้องพูดทุกๆเรียวเด้อ
ฮะ เรียของเดินสามหนึ่งพี่ไหวไหมเราเราเล่นแค่ร้านเดียวเดียวมีใครเอาไหม
โอ้โหดูคน
อ่า
คนเยอะมากเลย
แล้วเล่นจบสามเขาแต่สามหนึ่งให้แสนหนึ่งตอนเนี้ยอ่ะ
คนนี้น่าจะหลายพันอ่ะ
หนาแน่นมากเลย
ใช่หลายพันหลายพัน
เออ
ดูดูข้างบนนู่นน่ะ
โอเคฮะ
นู่นน่ะ
ไม่มีนะ มีไหมฮะ มีใครอยู่ไล่อนาวินไหมฮะ
อ๋อแสดงว่าตกลงว่าเอามือ
FC เสียลานฮะ
ยกมือยกมือ
มืออาชีพ เอามืออาชีพขับ
ยกมายกมือมาฮะ
เขาให้เอามืออาชีพขับเลย
สองมือขวักขวักมือเรียกมาฮะ
บางคนแล้วใช่ไหมเนี่ย
เราอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
โค้ชจนแบบเดินไปเดินมาจนจะเป็นทรายอีกแล้วเนี่ย
ข้างข้างหลังข้างหลังอะไรเนี่ย
ครับ
ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปอยู่ข้างหลังหนึ่งถึง
เพียบเลย
อ๋อ
สองท่าน ถ้าใครเดินตัดเซ็นเซอร์นี่จบเลยนะ
ไป ไปยังพี่โอ๊ตไปยัง พี่โอ๊ตดูเซ็นเซอร์ข้างหลังให้ผมหน่อย
อ่า ถ้าใครเดินตัดนี่จบเลยนะรถวิ่งไปเนี่ยอย่างตะกี้เนี่ยสองวิมี
นี่ดูเขาก็ ดูเขาก็เป็นนั่นดีนะไม่ได้
ใช่
ที่ไหน นะครับ
มีไหมฮะ FC ฝั่งไร่อาณาวินมีไหมฮะ
เอา run ต่อ run ก็ได้ run ต่อ run ก็ได้
ครับ
เออ โอ้โหนก
ครับ
เมื่อกี้เดินมาในแหวกกันก็งานคอนเสิร์ตมาหน้าเวที
โอ้โหไม่มีอากาศจะหายใจตอนเนี้ย
หาย น้าเอียวแกไปงานมาเนี่ย มีที่ที่ไหนเยอะขนาดนี้ไหม
อ่ะ
ไม่มีนะฮะ
เอาละสตาร์ทเครื่อง
อ่ะไม่มีใครเดิน เดี๋ยว run ต่อ run ก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะเออสักครู่ฮะ
ชุด
คนก็เต็มเลยเซนทรงเซนเซอร์ฮะ เอาไง
เออ มีใครไปเฝ้ายัง
เออ
มีใครไปเฝ้ายัง
เนี่ย เดี๋ยวสักครู่ฮะ พี่โอ๊ตอยู่ไหนไม่รู้พี่โอ๊ต
อ่าอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่าเพิ่งครับ
เดี๋ยวฮะ
ขออนุญาตไปเคลียร์เซ็นเซอร์ด้านหลังก่อนนะฮะเดี๋ยวมีใครเดินตัดนะครับ จบเลยนะ
รบกวนเลยฮะ คนที่อยู่ในแท็กฮะ
อ่าอย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง
ฝั่งซ้ายฮะ ฝั่งซ้ายเนี่ยกองเบลเลอร์เลยฮะอ่ะข้างหน้าตรงนี้นั่งลงด้วยฮะ นั่งไปเลยฮะ
อ่า
เนี่ยฮะ ตรงนี้นั่งลงฮะตั้งเองนั่นแหละ
นี่แหละครับตรงนี้เลย
แกนั่นแหละนั่งลง เออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวฮะอย่าเพิ่งฮะ
มีใครไปยังเสียนกเสียนกมีใครไปยัง
ผมไล่เสี่ยแม็กไปดูแล้ว เป็นไง
เฮ้ย
สดจริงฮะ
เป็นไง
เสียงแปลกๆว่ะ
สดครับ
โอ้ทำงานซะมั่ง
โอ้โหคุณนี่แม่งสดจริงอ่ะ
เสียงแปลกๆว่ะ
นะ
ใคร
ลูกแตก
อ่ะตรงนี้ฮะมุมนี้ครับรบกวนนั่งลงเลยฮะ
หรือเปล่า
เดี๋ยวจะไม่เห็นไฟนะฮะ
โอ้โห โอ้โห นี่คุณดัน
เดี๋ยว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 รอหลังเส้นก่อนนก
คนคนดันเข้ามาหรือยังไงเนี่ย
เดี๋ยว รอรอแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
งานนี้มีไส้
พี่ป๊อปต้องพี่ป๊อปไปละ
งานนี้มีไส้แตกหรือเปล่า
โอ้โห เสียงนี้
เนี่ยคนยังเดินเป็นตลาดสดอยู่เลยข้างหลังน่ะทำไมขวางขวามีหมูสดขายหรือไง
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่
เดี๋ยวพี่ป๊อปเข้าไปดูลูกพี่ป๊อปวิ่งไปดู
เดิน ฮะ พี่ป๊อปพกหนังยางไปด้วย
อ่าด้านนี้นะครับก้มลงหน่อยก้มลงหน่อยฮะอะไรครับชี้มาแล้วครับ
อ่ะมุมนี้ฮะ มุมนี้ฮะ
มุมนี้มุมนี้เลยฮะ
อ่ะโอเคฮะ
ลบลงนิดนึงพอดีกรรมการมองไฟไม่เห็นนะครับ เวลากดไฟ
ย่อฮะ ย่อ
คน
ตรงนี้
เลยฮะ
เยอะจริงๆ
ด้วยอ่าตรงป้ายด้วยครับตรงป้ายด้วย
สุดท้ายเลยอ่ะ สุดท้ายแท็กเลย รถมีปัญหา
ตรงป้ายด้วยครับนั่งก่อนนะอ่าตรงไหนอีกลูกพี่ปาล์ม
ได้ยินเสียงมานานแล้ว
ตรงไหนอีกลูกพี่พอแล้วนะอ่าโอเค พยายามอย่าขึ้นมานะฮะเดี๋ยวรอให้ลูกพี่ป๊อปไปดูไฟด้านบน
รถ รถน่าจะมีปัญหาแล้วไล่นาวิน
นะฮะ มันจะได้ไม่มีปัญหาอะไร
น่าจะ
ไปฮะ เดี๋ยวส่งทีมงานไปดูแล้วฮะ
น่าจะ ต้องดูแล้วแหละ เป็นอะไรสักอย่างแหละ น่าจะมีอะไรสักอย่างแหละ เออ
เอ่อน้ำยา burn มีนะครับ น้ำยา burn มีนะฮะ
น่าจะมีอะไรสักอย่างไล่ไล่อนาวินนี่
ก็ นะครับ วันนี้นะครับคู่นี้นะครับ
ถึงกับ
เอ่อเจ้าโอ๋กูไปไหนวะเนี่ย
ดับเครื่องเลยอะ
วิ่งกันเพื่อคลายปัญหาที่
นี่
เมื่อกี้เบิ้ลได้ยินเสียงตักตัก
สงสัยติดกันมานาน
เจ้าโอครับขออนุญาตฮะ
ตัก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 เลยอะ
มีวัยรุ่นจากดูไบฮะ ต่อราคาสามหนึ่งให้ลองหนึ่งแสนนะฮะ
อ่า
อ่า
พอดีทางสนามนะฮะ
น่าเห็นไหม
แจ้งมา
มีปัญหาแล้ว
คนที่อยู่ริม barrier นะฮะดูแลตัวเองนะครับ ในเมื่อเราพูดแล้วท่านไม่ขึ้นนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ต้องดูแลตัวเองอย่างเดียวแล้วนะครับ อ่ะเรียนเชิญครับลูกพี่นก
เรียบร้อยเรียบร้อย
ครับ
แค่เนี้ย
วัยรุ่นครับวัยรุ่นดูไบฮะเขาต่อราคามาสามหนึ่งวิ่งครบสามรันนะฮะ
อ่า
ให้ลองหนึ่งแสนบาทฮะ
โอ้โห
เขาลองหรือเขาต่อ
เขาต่อฮะ ให้ต่อให้ฝั่งไล่อนาวินนะฮะ
ฮะ
ไม่ได้แข่ง เรียบร้อย
เขาต่อ ต่อฝั่งไหนพรสุภา
อะไรอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
พรสุภาต่อสามหนึ่ง
ไม่ใช่
รถพังแล้วอ้าวกลับบ้านรออะไรอ่ะ
ไส้แตก
เรียบร้อยแล้วลูกพี่ พี่พูดอยู่เป็นแบบ
ไปไปเดินไปดู ไส้แตกไปแล้ว
คันไหนพัง
น่าจะเป็นอ่าเสี่ยรอน
ไปกลับบ้านกูเดินสักขาขวิดไปหมดแล้วชิบหาย
โอ้โห อันนี้ลูกพี่ เอา
เรียบร้อยเลยอ่ะ
โอเพ่นหกล้อมาไหม
อะเดี๋ยวก่อนตอนเนี้ย
แก้ไขทันไหมแก้ไขทันไหม
กูยังงงอยู่เลย
เหมือนในเนี่ย เหมือนเสียงแบบชาร์ปละลายมั้ง
อะเดี๋ยว ได้เลยครับ
ตัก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 อ่ะ
นะ เสี่ยรอนนะครับไล่นาวินบอกว่ารถพังแล้วขอยอมแพ้นะครับ ขอบคุณมากมากๆตบมือหน่อยโซ่ขาดใจตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ้าวขอบคุณขอบพระทัยขอบพระใจเธอมากฮะ
นะฮะ ขอบคุณขอบคุณนะครับ แล้ววันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยวมีงานแก้เดี๋ยวมีงานแก้นะฮะ
เดี๋ยวให้พรสุภาได้วิ่งโชว์ก่อนหนึ่งรันตบมือให้พรสุภาด้วยครับ
โอ้สุดยอดครับสุดยอดจริงครับแม่
อะหลีกทางหน่อยนิดนึง หลบฮะหลบ
อะไร ไปหาจุ๊บจุ๊บกันทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไร หลบนะฮะรถนะฮะไม่ใช่ขนมปังฮะ
โอ้โหชนแล้วไม่มียิ่งนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ
นี่ฮะ แล้วพอสุภาใช้ยางไอ้นี่นะ
อันตรายนะอันตราย
ยาง
กินกินนิ่มเลยอ่ะ
ไอ้เนี่ยยางที่เป็นสนับสนุนของสนามไม่ชอบนะ
ใช่ครับ
กินนิ่มเลย
ทีแรกอะถ้ารถไม่ดับนะไล่นาวินเขาก็จะเขาก็จะวิ่งนะยังไงเขาก็วิ่งนะครับ แต่ทีนี้ว่ารถมันดับแล้วสตาร์ทไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากตบมือหน่อยไล่นาวินเสียร้อนอีกแล้วนะนะสู้ขาดใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะขาดใจตั้งแต่เมื่อวานขอบคุณมาก เดี๋ยวชมนะครับพรสุภาวิ่งโชว์ในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือกับแชมป์หน่อยครับวันนี้ครับพรสุภาครับ
มาปิดไฟหน้าก่อนลูกพี่ปิดไฟหน้าก่อน
มองอะไรไม่เห็นเลยฮะปิดไฟหน่อย
ปิดไฟหน้าก่อน
อะตรงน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 ะ
อ่า โอเควัดได้เล่นรูปสวยๆอ่า
วันนี้บอกเลยสนามแตก
อันนี้
โอ้โห
เป็น ET ใช่ไหม ET พร้อมแล้วค่อยออก
อ่ะเปลี่ยนเป็นดี
พร้อมแล้วค่อยออก
อ่ะระวังนะครับระวังนะครับ รถชุดแรงนะฮะรถออกเร็วนะครับ
ปลายแท็กไม่ข้ามเลยนะครับปลายแท็กนะครับ ไม่ข้ามเลยนะครับเดี๋ยวรถจะออกไปแล้วนะครับปลายแท็กนะครับ
อ่ามอไซค์ครับมอไซค์ดูดูดู
เอ่อพี่ป๊อปพี่ป๊อปอันนั้นพี่ป๊อปเอง
อ่าไม่ให้ดูอ่าผู้ชมด้วย
พี่ป๊อปออกขวาเลย เข้าเลนนู้นเลย เข้าไปแข่งนู้นพี่ป๊อปเออเข้าไปแข่งเลย
วิ่งโชว์ครับวิ่งโชว์ชนะไปแล้ว
ยังไงพี่ป๊อปว่าไง
ชนะ
อะไรอะ
ชนะฟาวล์ครับ
ครับ วิ่งเขาจะวิ่งโชว์
วันนี้นะครับ ที่ร้อยไร่ของสนามเจ้าเงาะนะครับ
อะบอลต้องจัดเลยฮะ
เอาเรียกรอบครับ
เป็นไฟมา
เป็น E R T นะ โอ้โหสุดครับสุดจริงครับโอ้โห
เอาขอเสียงให้พรสุภาเลย
ฟังเสียงครับ จับหน้าอย่างนี้เลยสวัสดีครับ โอ้โห ยอมยอมยอม
เรียบร้อย
รถสตาร์ทไม่ติดแล้วนะ ขอบคุณมากมากๆโอ้โหขอบคุณขอขอบ
สตาร์ทไม่ติดก็ เสี่ยรอนก็สู้สุดใจเหมือนกัน
คุณ
เต็มที่นะครับแต่ด้วยนะครับ
ต้องยกเครดิตให้เสี่ยรอนครับอายุยังน้อยแต่ก็เก่งมาก
ไล่อนาวินนะครับเขาทำเต็ม
สนามแตกเลย
นะครับเขาทำเต็มที่แล้วนะครับขอบคุณ
โอ้โห
ระวังรถนะคนที่เดินข้ามนะ
ระวังรถนะคนที่เดินข้ามฮะ
อ่าใครจะเล่นพรสุภารวมเลยนะทีเดียวเลยฮะมา
อ่าใครจะเล่นพรสุภารวมเลยนะฮะทีเดียวเลยฮะมา
เสียน็อต ครับ อ่า เอา
กินเสาเลย
โอ้โห เราก็เปิดพงเปิดเพลงมั้งดิ
เอา burn ยางหน่อยลูกพี่ burn ยางหน่อย
อ่าพรสุภาครับสุดยอดครับ ระวังเซ็นเซอร์ครับ ระวังเซ็นเซอร์ด้านหลังนะระวังเซ็นเซอร์ เสื้อดำเสื้อแดงเนี่ยระวังครับ
สุดยอดเลย
เอาตบมือทั้งคู่เลยครับตบมือทั้งคู่เลยครับ โซ่ขาดใจวันนี้ขอบคุณมากๆปีหน้าเจอกันใหม่ไปทำรถใหม่นะฮะไม่เป็นไรนะครับ
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห โอเค เก็บรถได้เลยครับ เดี๋ยวขอรุ่นต่อไปไปเลยฮะ ครับ เหมือนลูกพี่แชมป์จะชอบนะเนี่ย นั่งรอ.